สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ รอบที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางของลาวพัฒนารอบของวันศุกร์ที่ 27 นี้นะคะ ว่าเลขเด่นจะมีเลขอะไรบ้างนะคะเพื่อนๆ แต่ก่อนอื่นนะคะ คนไหนที่เข้ามา ม่อนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคนไหนนะคะที่สนใจอยากจะดูดวง อยากปรึกษาดวงนะคะ ก็สามารถปรึกษาดวงกับอาจารย์เชนได้นะคะ รายละเอียดม่อนให้ไว้ท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่าแนวทางของรัฐบาลลาวเนาะจะเป็นยังไงนะคะ เด่นงวดนี้นะคะ มันก็ยังขอติดเป็น 1 กับ 5 นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ FC ทุกๆท่านนะคะ สำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ แนวทางของรัฐบาลไทย ม่อนลงให้ไปตั้งแต่รู้สึกว่าประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็ลองไปดูได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ